สวัสดีครับ ชาวราศีมังกร ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel The Witches by Natt ครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะเป็นคลิปความรักรายไตรมาสนะครับของคนที่มีดาวจันทร์ลัคนา แล้วก็ดาวศุกร์นะครับผมสถิตอยู่ในราศีมังกรนะครับหรือคนที่เกิดในวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมจนถึงวันที่ ยี่สิบ มกราคมนั่นเองนะฮะสำหรับหลังจากนี้นะครับก็จะเป็นคลิปนะฮะในรายปีนะครับผมสำหรับปีนี้นะครับผมทั้งปีเลย ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ แล้วก็คลิปรายปีสำหรับ Channel ของเรานะครับผมอ่ะคลิปนี้นะครับผมจะเป็นคลิปความรักรายไตรมาสนะครับตั้งแต่เดือนมกราคม กุมภาพันธ์แล้วก็เดือนมีนาคมนั่นเองนะครับผมก็ ยาวไปนะฮะแต่ว่าการที่จะดูคลิปความรักได้นะครับผมก็จะใช้หลักสำคัญนะครับก็คือการหาลัคนานะครับผมดาวจันทร์นะฮะหรือว่าตัวดาวศุกร์นะครับผมแต่ว่าตัวของวันเกิดนั้นนะครับถ้าในแง่ของความรักก็ต้องบอกตามตรงนะครับว่ามันอาจจะไม่ได้ชัดเจนมากนะครับผมหรือว่ามันอาจจะไม่ได้แบบมีมีความแม่นยำมากนะครับดังนั้นถ้าสมมติว่าท่านไหนนะฮะสามารถหาลัคนาได้ก็กดเข้าไปใน description box นะครับจะมีลิงก์ของลิงก์ต่างประเทศนะครับผมในการหาลัคนาอยู่หรืออีกลิงก์หนึ่งนะครับผมที่ผมทิ้งเอาไว้ให้นะครับจะเป็นลิงก์ของเว็บไซต์โหราศาสตร์นะครับของอาจารย์ชาวไทยนะครับผมอาจารย์ปรินนี่นะฮะใน ดับเบิลยู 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 ดอท ปรินนี่ สามสามสาม ดอท คอม นะครับผมก็สามารถเข้าไป recheck กันได้นะครับคือว่าถึงแม้ว่าคุณจะไม่สามารถหาลัคนาได้ก็ตามแต่คุณจะสามารถนะครับผมรู้ว่าดาวจันทร์กับดาวศุกร์ของคุณอยู่ในราศีอะไร รู้ราศีแล้วก็ตามไปดูว่าราศีนั้นๆเนี่ยใน channel ของผมเนี่ยพูดว่าอะไรบ้างนะครับผมแล้วก็ไปฟังจากตรงนั้นประกอบกันได้นั่นเองนะครับผมอ่ะเดี๋ยวตอนนี้เรามาดูภาพรวมกันก่อนนะครับว่าภาพรวมสำหรับชาวราศีมังกรนั้นนะครับเป็นยังไง นะฮะ ลองดู อุ้ย มันขึ้นใบแรกเลยอะยังสลับไม่เสร็จเลยอะ Judgment การหลุดพ้นที่แท้ทรูนะ แต่หลุดพ้นจากใครนี่ไม่รู้นะครับ <laughs> อ่ะ ยังไงดีอ่ะอย่างนี้ละกัน ไพ่ใบแรกนะครับ Judgment ไพ่ใบที่สองนะครับผมเด็กถือไม้ ไพ่ใบที่สามนะครับเป็น Strength ไพ่ใบที่สี่นะครับไพ่หกไม้ ไพ่ใบที่ห้านะครับไพ่ แปดไม้ ไพ่ใบที่หกนะครับไพ่ หนึ่งเหรียญ ไพ่ใบที่เจ็ดครับไพ่เจ็ดถ้วย ไพ่ใบที่แปดนะครับไพ่หกถ้วย ไพ่ใบที่เก้าไพ่หกดาบ ไพ่ใบที่สิบครับไพ่สิบดาบ อืมมีความหนักหน่วงเหมือนกันนะครับ อ่า จะบอกว่าไงดีคือหลายๆจักรราศีนะจะมีความ จะมีความหลากหลายอารมณ์อะแต่ว่าของราศีมังกรก็ถามว่ามันมีหลากหลายอารมณ์ไหมมันก็มีหลากหลายอารมณ์เหมือนกันนะนะครับผมเริ่มจากไพ่ตรงกลางนะครับผมได้ไพ่ Judgment นะฮะ Judgment เนี่ยมันคือการปลดปล่อยนะครับผมมันคือการแบบตื่นรู้อย่างแบบว่าแท้จริงมากๆเลยนะครับผมสำหรับไพ่ใบนี้นะครับถ้าเกิดว่าคุณจะเห็นไพ่ตรงกลางนะครับผมเป็นแบบเชือกนะฮะถูกถูกไฟใช่ไหมถูกไฟกำลังเผานะครับมันเหมือนกับว่าพันธนาการที่มันเกี่ยวรัดคุณเอาไว้นะครับผมหรือว่าที่คุณนั้นนะครับผมมีเขาเรียกว่าอะไรล่ะมีอะไรบางอย่างนะครับผมที่ยึดติดนะครับผมหรือว่า กำลัง เขาเรียกว่ายังไงดีล่ะกำลังมีความผูกพันอยู่เอออย่างนี้กำลังมีความผูกพันอยู่นะครับผมในแง่ไหนก็ตามนะครับผมเหมือนกับว่ามันจะตื่นขึ้นนะครับมันจะสามารถรู้ความจริงว่าอะไรคืออะไรนะครับผมหรือว่ามันจะสามารถปลดปล่อยนะครับผมคุณออกจากสถานการณ์ต่างๆนะครับผมความผิดพลาดต่างๆหรือว่า ความรู้สึกบางอย่างที่มันติดค้างกับตัวคุณเอาไว้อะไรแบบนั้นนั่นเองนะครับผมซึ่ง ถ้าเกิดว่าคุณได้รับการปล่อยออกมาแล้วเนี่ยนะครับผมจากไพ่ Judgment นะครับมันจะเหมือนกับว่าคุณนั้นนะฮะได้แบบว่าชัยชนะ Victory Card เข้ามาเป็นไพ่หกไม้นะครับสิ่งที่คุณพยายามทำมานานสิ่งที่คุณพยายามแบบว่า จัดการตัวเองพยายามทำพยายามคิดพยายามจะ รู้สึกกับมันนะครับผมในแง่ไหนก็ตามแต่นะครับผมเมื่อคุณนั้นพยายามประสบความสำเร็จแล้วประสบความสำเร็จแล้วปุ๊บนะครับผม ทีเนี้ยมันจะไปได้ไกลเลยนะครับผมมันจะไปแบบอย่างรวดเร็วเลยคือเหมือนกับว่าคุณล้มอ่ะแล้วคุณอาจจะต้องใช้เวลาที่นอนกองอยู่กับพื้นนะฮะผมสำหรับชาวราศีมังกรเนาะนอนกองอยู่กับพื้นระยะเวลาค่อนข้างนานอ่ะแต่พอเมื่อไหร่ที่คุณรู้สึกว่าโอเคคุณพร้อมแล้วอ่ะคุณลุกขึ้นมาแล้วคุณสามารถวิ่งต่อได้เลยคือคุณไม่ต้องเดินอ่ะเหมือนร่างกายของคุณมัน recover มันฟื้นฟูแบบทั้งหมดแล้วนะครับไม่อันนี้ไม่ไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องเป็นแบบแค่สภาวะทางร่างกายนะสภาวะทางจิตใจด้วยเหมือนคุณพร้อมอ่ะใจคุณพร้อมร่างกายคุณพร้อมคุณพร้อมที่จะไปต่อคุณพร้อมที่จะแบบ เอ่อเดินหน้านะครับผมแต่ถามว่าลึกๆแล้วเนี่ยมันยังมีความเจ็บปวดอยู่ไหมแน่นอนครับผมไพ่สิบดาบขึ้นมาเป็นไพ่สรุปเนาะมันก็ยังมีอารมณ์ของความเจ็บปวดมันก็ยังมีอารมณ์ของความแบบว่า เหมือนสะเก็ดแผลมันยังอยู่อะเอาง่ายๆนะครับก่อนหน้านี้นั้นคุณอาจจะได้รับการติดต่อจากคนรักเก่านะนะครับไพ่หกถ้วยเข้ามานะครับผม แล้วคุณก็พยายามจะ balance ในตัวของความสัมพันธ์เนี้ยนะครับผมให้มันอยู่กับร่องกับรอยอยู่กับที่ถามว่าคุณมีความสุขไหมแน่นอนครับไพ่หกถ้วยเข้ามาคือคุณมีความสุขอะความทรงจำเก่าๆมันตีกลับเข้ามาหาคุณแล้วคุณรู้สึกว่า เออมันดีนะความความเก่าตรงนั้นหรือว่าความทรงจำตรงนั้นหรืออะไรที่มันอยู่ตรงนั้นน่ะมันสวยงามนะครับแต่พอมาถึงวันนี้เนี่ยมันอาจจะมีสถานการณ์บางอย่างให้คุณนั้นจำเป็นจะต้องเลือกแหละว่าคุณจะเดินออกมาไหมหรือว่าคุณจะ ถอดใจหรือคุณจะปล่อยมืออะไรไหมประมาณนั้นนะครับผมเหมือนคุณมาจากเอ่อวิ่งออกจากเขาเรียกว่า ตรงที่มันมีเมฆฝนเยอะๆอะนะครับเห็นไหมครับเป็นพายุฝนนะฮะแล้วก็ออกมาเจอกับความสว่างสดใสนะนะครับผมแล้วคุณจะไปได้อย่างรวดเร็วเลยนะครับถ้าเกิดว่าคุณพร้อมที่จะปลดปล่อยเอ่อตัว พันธนาการตัวนี้ออกไปตัวเชือกตรงนี้ครับที่มันมัดคุณอยู่เอาไว้เนี่ยคุณจะไปได้อย่างรวดเร็วนะครับผมแต่ว่าถามว่าพอมันปล่อยออกไปได้แล้วเนี่ยต่อไปแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับก็คือคุณ คุณก็ต้องไปตามทางของคุณนะนะครับผมไพ่อ่าไพ่เพจถืออ่าคาถาขึ้นมานะครับผมเหมือนกับว่าคุณก็ไปตามหาอะไรที่มันเป็นเส้นทางของคุณคุณจะได้รับโอกาสใหม่ๆนะครับผมที่เข้ามาโอกาสสำหรับความมั่นคงนะครับผมหรือว่าคุณจะมีเวลามากพอที่จะไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของการงานการเงินแต่ถามว่า อย่างที่บอกไปว่าในเรื่องของความรู้สึกนั้นนะครับผมมัน fulfill คุณไหมมันก็เปล่า นะครับผมโอเคเหมือนจะเหมือนมันจะหลุดพ้นนะเหมือนมันจะคลี่คลายนะเหมือนมันจะได้ไปต่อนะแต่ว่าความรู้สึกมันยังแบบ เหมือนมันเจ็บอะเออเหมือนมันเหมือนมันโดนดาบกระซวกมา <laughs> แล้วแล้วมันก็คือมันเออใช่มันก็ได้ไปต่อจริงๆแล้วก็พอหลังจากที่คุณได้ไปต่อแล้วอะ ความทรงจำหรือความคิดหรืออะไรของคุณมันจะย้อนกลับมาใหม่อะแล้วมันจะกลายเป็นแบบว่าเอ้ยคุณตัดสินใจถูกแล้วจริงๆหรือเปล่า คุณคิดถูกแล้วจริงๆหรือเปล่ากับสิ่งที่คุณได้ตัดสินใจลงไปอาจจะทำอะไรกับใครไปทางแบบทางออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยครับ สมมุตินะถ้าดูจากไพ่นี้นะครับมีโทรศัพท์มีความรักมีเรื่องเงินมีคือมันมีอะไรหลายหลายหลายอย่างให้คุณนั้นต้องโฟกัสนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์หรือว่าในเรื่องของตัวการงานการเงินที่มันประกอบเข้าไปในความสัมพันธ์ที่คุณกำลังมีคือบางคนอาจจะเขาเรียกว่ามีธุรกิจร่วมกับคนที่คุณรักนะครับผมวางแผนอะไรกับคนที่คุณรักอะอะไรแบบนั้นทำให้ทำให้มันจำเป็นจะต้องนำมาประกอบการตัดสินใจว่า เออคุณจะจัดการกับความสัมพันธ์นั้นยังไงดีอะไรแบบนั้นนั่นเองนะครับผมพอมันไปถึงตรงนี้แล้วเนี่ยมันก็กลายเป็นว่า เหมือนคุณต้องกลับมาย้อนคิดใหม่อีกทีนึงนะว่าเออจะเอายังไงต่อไปดีสิ่งที่คุณทำนะตอนเนี้ยที่มันได้รับการปลดปล่อยเนี่ยแล้วมันไปต่อได้เนี่ยมันมันโอเคไหมจริงๆหรือเปล่าอะไรแบบนี้อันนี้อาจจะเป็นสิ่งที่คุณจะต้องกลับมานั่งคิดเพราะว่าไพ่ปิดท้ายมันเป็นไพ่สิบดาบอะเพราะฉะนั้นมันมันอาจจะไม่ได้ปลดปล่อยคุณไปแบบว่าอย่างมีความสุขหรือว่าสบายๆไปแบบเออชิลๆรีแลกซ์อะไรแบบนั้นนะนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้มันก็อาจจะเป็นจุดที่ เปลี่ยนในเรื่องของพลังงานแต่ถามว่าพลังงานมันเปลี่ยนโดยสิ้นเชิงไหมในสามเดือนนี้ผมก็รู้สึกว่า มันยังไม่ขาดเอาง่ายๆมันยังไม่ขาดนะครับผมอ่ะประมาณนั้นนะครับอ่ะเดี๋ยวต่อไปเรามาดูกันนะครับว่าในช่วงเดือนมกราคมสำหรับชาวมังกรนั้นจะเป็นอย่างไรนะครับ เนี่ย The Moon ช่วงมกราคมคุณจะทำทุกอย่าง แบบความสับสนน่ะนะครับคือคุณจะยังตัดสินใจอะไรไม่ได้นะครับผมอย่างจริงจังหรือว่าอย่างแบบ มั่นใจอะนะครับปกติแล้วชาวราศีมังกรเนี่ยก็จะเป็นคนที่มีความมั่นคงสูงเนาะทำอะไรก็คือก็จะทำเลยอะก็จะมีความมั่นใจมีความใช้ความคิดหรือว่ามีความมั่นคงไม่ไปไหนไม่เปลี่ยนแปลงอะไรแบบนั้นนะครับผมแต่พอไพ่ The Moon มันเข้ามาความรู้สึกแล้วก็อารมณ์ของคุณมันเข้ามามันเข้ามาทริคคุณอะมันเข้ามา ทำให้คุณนั้นรู้สึกว่ามีปัญหาโอเคในแง่ของตรรกะถูกต้องใช่และในแง่ของอารมณ์ล่ะในแง่ของอารมณ์ที่มันเกิดขึ้นล่ะ มัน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 ใช่สิ่งที่คุณพอใจแล้วหรือยังนึกออกไหมนะครับผมมันมันเล่นกับความสับสนของคุณมันเล่นกับความมั่นคงของคุณนะครับผมในแง่ของไพ่ The Moon นะครับผมในเดือนมกราคมที่ผ่านมานะครับผมก็คือเดือนนี้นั่นแหละไม่ใช่ที่ผ่านมานะครับในเดือนนี้นะครับผมต่อไปเดี๋ยวเรามาดูในเดือนกุมภาพันธ์กันนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ เดือนกุมภา Healable นะครับผมผมมองว่าอันเนี้ยไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ไหนก็ตามนะมีคนโสดมีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนหรือว่าคนมีคู่นะครับถ้าเกิดว่าช่วงเดือนมกราคมเนี่ยมันมีอะไรที่ทำให้คุณนั้นตัดสินใจไปผิดพลาดนะครับเดือนกุมภาพันธ์จะมีโอกาสที่ทำให้คุณนั้นได้แก้ไขนะมีไพ่หกถ้วยเข้ามามีไพ่หนึ่งเหรียญเข้ามาโอกาสสำหรับการแก้ไขนะครับมีไพ่คนเกี่ยวก้อยกันคืนดีกันนะครับผมอาจจะได้กลับมาคุยกันนะครับจะกลับมาทำความเข้าใจกันอันนี้ก็เป็นไปได้นะครับผมก็ไม่ต้องซีเรียสหรือว่าไม่ต้องเครียดมากเกินไปนะครับให้ผ่านช่วงมกราคมไปก่อนนะครับผมช่วงที่ดาวศุกร์เดินถอยหลังนะครับผมจะเดินหน้าอีกทีวันที่ยี่สิบเก้าพอดีเลยก็คือสิ้นเดือนนะครับผมยังไงก็ให้ผ่านช่วงตรงนั้นไปก่อนนะครับและทุกอย่างนั้นจะน่าจะคลี่คลายได้มากกว่านี้นะครับผมยังไงก็ตามต่อไปเดี๋ยวเรามาดูเดือนมีนาคมนะครับผมว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ เดือนมีนาคมไพ่ blessing นะฮะผมอืมอาจจะต้องแค่ผ่านเดือนมกราคมไปเท่านั้นแหละที่เหลือก็จะเป็นแบบ ลักษณะที่ค่อนข้างดีแล้วนะครับจะเป็นการอวยพรนะของของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยอะไรเงี้ยเหมือนถ้าสมมติว่าคนโสดหรือคนมีคนคุยนะนะครับผมอ่ะคนมีคู่ด้วยก็ได้นะครับมันอาจจะเป็นช่วงที่คุณ ได้เจออะกับคนที่ถูกต้องของคุณกับคนที่ใช่ของคุณแล้วก็แบบว่าเหมือนจักรวาลหนุนนำอะมาให้คุณสองคนได้เจอกันมาให้คุณสองคนได้รู้จักกันกลับเข้ามาทำความเข้าใจกลับเข้ามาแบบว่ามีความสัมพันธ์กันใหม่อันนี้มันก็เป็นไปได้นะครับเพราะว่ายังไงไพ่หกถ้วยมันขึ้นเนี่ยณตอนนี้เนี่ยนะครับถ้าสมมุติว่าเราจะตีความเส้นเรื่องใหม่ทั้งหมดเลยนะความสัมพันธ์เก่าเข้ามานะครับผมมันทำให้คุณนั้นนะฮะได้ปลดปล่อยตัวเองนะครับผมออกจากอะไรก็ตามความคิดที่มันเคยวุ่นวายฟุ้งซ่านและได้เริ่มต้นใหม่อันนี้มันก็เป็นไปได้นะครับผมผมให้น้ำหนักประมาณ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยก็แล้วกันนะครับผมที่มันจะเกิดเส้นเรื่องแบบนี้ได้นะครับผมแต่ว่าใดๆก็ตามตัว overall นะครับผมสำหรับไพ่ Healable กับไพ่ Blessing เข้ามาเนี่ยทิศทางมันจะไปในทิศทางที่ดีนะครับยังไงผ่านเดือนมกราคมแค่เดือนเดียวไปก่อนเท่านั้นนะครับเห็นไหมว่าไพ่มันแบบว่าม่วงๆช้ำๆอ่ะมันดูแบบว่าสุขภาพไม่ดีเนาะมันไม่แบบว่าชมพูออร่าอะไรอย่างนั้นนะครับผมอ่ะต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูอ่า ในแง่ของคนโสดกันบ้างนะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะฮะ ไพ่ Strength เห็นไหม ไพ่ Strength ขึ้นคู่กับ Strength แสดงว่าคุณจะต้องควบคุมอะไรหลายๆอย่างมากๆเลยนะอาจจะเป็นสภาวะทางจิตใจของคุณหรือว่าความคิดของคุณณตอนนี้คุณใช้ความแข็งไม่ได้อะคุณใช้ไม้แข็งไม่ได้คุณต้องใช้ไม้อ่อนนะครับถ้าเกิดว่าคุณเคยที่จะละเลยความสัมความไม่ใช่ความสัมพันธ์โทษความรู้สึกของคนอื่นๆไปอาจจะแบบว่าก็ฉันไม่ได้อยากได้ก็ฉันไม่ได้อยากรับก็ฉันแบบว่าไม่รู้จะ handle หรือว่าดูแลมันยังไงควบคุมมันยังไงแล้วคุณแบบหายไปเฉยๆอ่ะเฮ้ยคุณตัดเขาออกไปจากความสัมพันธ์นี้ไม่ได้นะ นะครับผมเพราะว่าคุณที่คนคนที่คุณดิวอยู่ด้วยเนี่ยถ้ามันเป็นไพ่ Strength ขึ้นมาแสดงว่าเขาต้องมีเป็นคนที่มีความแบบ ความมั่นใจประมาณหนึ่งอะหรือว่ามีความอดทนมากๆประมาณหนึ่งการที่คุณมีไพ่ Strength เข้ามามันคือการเอาน้ำเย็นเข้าสู่อะมันคือการเอาแบบว่าเอ่ออีกด้านหนึ่งของอารมณ์ของคุณน่ะมาใช้นะครับผมให้เขาเข้าใจในสิ่งที่คุณเป็นให้เขาเข้าใจในสถานการณ์ที่คุณมีแล้วมันถึงจะไปต่อได้มันถึงจะแก้ไขปัญหาได้นั่นเองนะครับอันนี้คือสำหรับคนโสดนะครับผมเนี่ย เห็นไหมสุดท้ายแล้วอ่ะ แปด แปดดาบเข้ามามันหมายถึงอะไรมันก็หมายถึงว่าคุณก็ยังแก้ไขอะไรตอนนี้ไม่ได้อยู่ดีอ่ะถึงแม้มันจะมีไพ่ของการปลดปล่อยขึ้นมาเพราะว่าถ้าคุณขาดถ้าคุณขาดในไพ่ของสามขั้นต้นเนี่ยคุณก็จะไปสู่ขั้นกลางไม่ได้นึกออกไหมครับและไพ่เนี้ยมันขึ้นมาเป็นไพ่เดียวกันแสดงว่าคุณนั้นไม่สามารถละเลยวิธีการตรงนี้ไปได้นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณไม่สามารถแก้ไขตรงนี้ได้นะคุณก็จะจะต้องอยู่กับที่ตรงเนี้ยนะครับเหมือนโดนผ้าเนี่ยผูกเอาไว้กับต้นไม้ด้านหลังที่มันมีหนามแบบนี้นะครับผม เนี่ย Queen of Cup นะครับผมคุณเจอกับคนที่มีความแบบ ความรักที่ยิ่งใหญ่มากอะสำหรับคนโสดนะคือจะว่าไงดีล่ะ บางทีแล้วคุณอาจจะไปเจอคนเก่าก็ได้นึกออกปะคนเก่าคุณที่คุณแบบเลิกไปแล้วเขารู้สึกว่าเฮ้ยเขายังรักคุณอยู่อะไรแบบเนี้ยนะครับผมหรือว่า คนที่เป็นคนคุยด้วยแต่ว่ามันยังแบบคุณต้องเข้าอ่าไม่รู้ว่าคุณแยกออกไหมนะคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนี่ยอย่างเช่นคุณอาจจะคุยกันมานานแล้วแต่ว่าเออฉันก็ไม่รู้ความสัมพันธ์เราเป็นแบบไหนมันไม่ใช่คนคุยที่เพิ่งเพิ่งมาคุยกันเพิ่งมาเจอกันหรือว่ายังไม่ได้แบบว่าเริ่มต้นมีความสัมพันธ์อะไรยังไม่เคยเดทอะไรแบบนั้นนะอันนั้นน่ะเรียกว่าเรียกว่าโสดนะสำหรับผมนะครับผมไม่ใช่การมีคนคุยนะเพราะถ้าการมีคนคุยแล้วมันจะอย่างน้อยมันจะต้องเริ่มเห็นอนาคตอะว่าเอ้ยมันคบกันได้มันไปต่อกันได้อะไรแบบนั้นนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับคนโสดคุณกำลังสู้อยู่กับคนที่ powerful ทางด้านอารมณ์มากๆนะครับผมดังนั้นคุณอาจจะต้องจัดการทางด้านอารมณ์ของตัวคุณเองด้วยถ้าคุณนั้นอยากจะแก้ไขแต่ว่า หรืออีกแบบหนึ่งนะครับคุณจะต้องปลดปล่อยตัวเองออกมาจากความเจ็บปวดบางอย่างนะครับผมอารมณ์บางอย่างเห็นไหมคุณต้องปลดปล่อยอะไรเก่าๆแล้วก็ไปเริ่มต้นใหม่อันนี้มันก็มีความเป็นไปได้เนาะสำหรับคนโสดนะครับอ่ะต่อไปสำหรับคนมีคนคุยแต่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะครับเป็นยังไง ไพ่หกถ้วยเข้ามานะครับความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนี่ยคุณหกถ้วยหกถ้วยเข้ามาอาจจะมีคนเก่าๆกลับเข้ามานะหรือว่า ความสัมพันธ์เก่าๆที่คุณคุยไปแล้วมันไปต่อไม่ได้หรือมันอะไรต่อไม่ได้เนี่ยก็จะเข้ามานะครับผมกลับเข้ามานะฮะให้เป็น choice แน่นอนนะให้คุณเลือกอีกทีนึงอ่ะเพราะว่ามันมีไพ่เจ็ดถ้วยเข้ามาเนาะอาจจะเป็น choice นะครับคนคนนี้อาจจะเข้ามาเพื่อทำให้คุณนั้นตื่นก็ได้นะแบบว่า เออความรักมันเป็นแบบนี้หรือว่าอารมณ์ความรู้สึกของคุณมันอาจจะมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมแต่ในขณะเดียวกันผมก็มองว่าคุณก็จะปิดหูปิดตาอยู่ดีคุณก็จะแบบว่าไม่รับรู้ <laughs> เอ้ยทำไมเป็นแบบนี้ล่ะคุณก็จะมีความแบบไม่รับรู้ว่าไม่รับรู้นะครับผมในลักษณะแบบว่า คือถึงเขาเอาดอกไม้มาให้คุณก็จะยังมีความแบบว่าฉันไม่มั่นใจฉันมีความกลัวฉันไม่อยากจะมองเห็นฉันไม่อยากจะได้ยินอะไรแบบนั้นโดยเฉพาะอันนี้อาจจะอันตรายมากกับสิ่งที่มันเป็นสิ่งที่มันเป็นเสียงลึกๆของจิตใจของคุณนะว่าเฮ้ยมันคืออะไรคุณต้องการอะไรกันแน่คุณอยากได้อะไรกันแน่ไม่งั้นมันก็จะมีปัญหานึกออกไหมนะครับผมดังนั้นคุณก็ต้อง ต้อง working กับทั้งตัวเองแล้วก็กับทางความสัมพันธ์ด้วยนะครับอ่ะ เนี่ยไพ่ Four of Pentacles นะเหมือนคุณนั่งอยู่เฉยๆอ่ะคือคุณไม่รู้จะรับมือกับความสัมพันธ์ตรงนี้ยังไงอย่างที่ผมบอกไปเนาะชาวราศีมังกรโดยปกติแล้วก็จะเป็นคนที่ไม่ค่อย intense กับเรื่องของความรู้สึกอะแล้วพอบางทีความรู้สึกก้อนใหญ่ๆมันเข้ามาไม่ว่าจะเป็นคนคนโสดที่เป็น Queen of Cups ที่เป็นเจอคนที่มีความ intense เรื่องความรู้สึกมากๆหรือว่ามีความแบบว่าใหญ่ทางก้อนของพลังงานมากๆหรือแม้แต่หกถ้วยเข้ามาเนี่ยมันเป็นความรู้สึกเก่าๆหรือว่าอะไรที่มันเป็นมวลใหญ่พอสมควรเลยที่จะเข้ามาทำให้คุณนั้นเกิดความสับสนเนี่ยแล้วคุณจะ handle มันไม่ได้ครับคุณจะรับมือมันไม่ได้นอกจากว่าคุณจะรู้สึกว่า มันต้องเกิดการปรับตัวอะอะไรแบบนั้นหรือว่าปลดพันธนาการที่มันเป็นตัวผูกมัดจะเหตุผลจะตรรกะหรือจะอะไรก็ตามแต่เนี่ยเอาออกไปแล้วคุณใช้อารมณ์และความรู้สึกจริงๆในการจัดการมันอันนี้ถึงจะได้นะครับอ่ะต่อไปในแง่ของคนที่ไม่โสดแล้วนะครับผมอ่ะในดูซิ Mournful นะครับผมรู้สึกว่าคุณ เออมันมีเรื่องให้คุณเสียใจจริงๆนะสักอย่างหนึ่งอ่ะผมไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นเรื่องประมาณไหนนะครับเพราะว่าถ้าดูจากตรงนี้แล้วเนี่ยมันก็ดูแบบอาจจะเป็นสถานการณ์ของคุณเองก็ได้นะคือไม่รู้ว่าจะเป็นเรื่องคือไพ่เลขสามมันไม่ขึ้นอ่ะผมก็ไม่สามารถตีว่ามันเป็นเรื่องของมือที่สามได้นะครับผมแต่ว่ามันเหมือนกับว่าการที่อยู่ด้วยกันกับคนที่คุณกำลังรักหรือว่าดิวอยู่ตอนนี้มัน มันหนักสำหรับคุณนะนะครับผมดังนั้นคุณก็เลยแบบว่าจะต้องแบบ ออกมาหมายถึงว่าออกมาคือพักนะไม่ใช่หมายถึงต้องเลิกนะเข้าใจผมใหม่นะออกมาคือพักอะพักก่อนนะครับผมมันอาจจะมีความโศกเศร้ามีความเสียใจเข้ามา ที่ถาโถมเข้ามาถึงตัวคุณด้วยนะครับแต่สิ่งแรกที่คุณต้องทำเลยก็คือ Nine of Cups เนาะการรักตัวเองนะครับผมการให้กำลังใจตัวเองการอยู่กับตัวเองแล้วรู้สึกว่ามันมีความสุขนะครับและต่อไปก็จะเป็นไพ่ Strength นะฮะแล้วค่อยกลับมาคุยกันนะครับผมบางคนอยู่ห่างไกลนะฮะอาจจะไม่กล้าคุยกันแบบต่อหน้าต่อตาอาจจะไม่กล้าคุยกันแบบ face to face ก็ไม่เป็นไรก็คุยกันทางออนไลน์กันไปก่อนก็ได้นึกออกไหมนะครับให้ทั้งคุณทั้งเขาเนี่ยไม่รู้ว่าเกิดเหตุการณ์อะไรนะนะครับเพราะว่าไพ่ตรงเนี้ยคือมันก็ไม่ได้มีความรุนแรงอะไรเลยนึกออกป่ะผมก็ไม่รู้ว่าจะอธิบายให้คุณฟังได้ยังไงดีนะครับผมแต่ว่าทีนี้เนี่ยไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นมานะครับเราให้ทั้งคุณและเขาเนี่ยมีความสงบลงก่อนนะครับผมเย็นลงก่อนนะครับแล้วคุณก็ค่อยนะครับผมเข้ามาคุยกันค่อยเข้ามาทำความ เขาเรียกว่าสานสัมพันธ์กันใหม่อ่ะอันนี้ก็ได้นะครับอ่ะต่อไปนะครับผมจะเป็นธีมนะครับผมของ เดือนอ่าไม่ใช่ของเดือนโทษของไตรมาสดีนะครับผมสำหรับชาวราศีมังกรนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ ชึบ passion อีกแล้วเห็นปะ แสดงว่าจริงๆแล้วคุณมี passion เว้ย นึกออกไหมคุณมีความต้องการคุณมีอารมณ์คุณมีความอยากได้คุณมี แต่ว่าคุณแค่ไม่เข้าใจว่ามันคืออะไรเท่านั้นเองนึกออกปะเออเพราะว่าคุณไม่ค่อยได้ใช้อารมณ์ไงคุณใช้ตรรกะไงแล้วพอมาเจอสิ่งที่มันเป็นความเข้มข้นทางอารมณ์สูงๆอ่ะคุณก็เป๋อ่ะคุณก็ไปไม่เป็นเพราะฉะนั้นน่ะดังนั้นเนี่ยนะครับช่วงเวลานี้จะเป็นช่วงเวลาที่คุณนั้นจะต้องหันกลับมาใส่ใจความรู้สึกของตัวของคุณก่อนเลยอันดับแรกนะครับไพ่ไม่ว่าจะเป็นทั้งคนโสดนะครับผมเห็นป่ะคนโสดก็ต้องมีอ่ามีแปดถ้วยมีสเตรนต้องจัดการเห็นไหมคนมีคนคุยอ่าปิดหูปิดตาตัวเองไม่ได้แล้วนะครับผมอยู่คนเดียวไม่ได้แล้วต้องกลับมาจัดการนะครับผมหรือแม้แต่คนที่มีคู่แล้วเนี่ยคุณจะต้องเพิ่มความรักให้กับตัวเองเห็นป่ะทุกๆสถานะ status เลยอะที่จะต้องกลับมาเพื่อ healing ตัวเองเพื่อรักตัวเองหรือว่าเพื่อให้อะไรบางอย่างกับตัวเองแล้วไปต่อได้นะครับและถ้าเกิดว่าคุณปลดพันธนาการตรงนี้ออกมันจะไปต่อได้อย่างรวดเร็วเลยในเรื่องของความสัมพันธ์นั่นเองนะครับอ่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้นะครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทาง Channel ของเราสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปวันนี้สวัสดีครับ